สวัสดีจ้ะทุกคน เดี๋ยวนี้นะมาทำคลิปขออวดนะ ในที่สุดก็ได้ทำสักทีคือรอนานมาก อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีเยอะเนาะ ในกล่องในกล่องด้วย แต่ที่นะได้มาเนี่ยวันนี้เลยสดๆร้อนๆคือ Hand Gel เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ อันนี้ได้มาจากร้านขายอาหารเนาะ ที่ชื่อคุป ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขวดละ สี่สิบ สวิตคราวจ้ะ อ่ะ แล้วก็ได้มาจากร้านซาร่าโฮมนะ อันนี้ เออเดี๋ยว ก่อนที่ไปซาร่าโฮม มาอันนี้ก่อนแล้วกัน เออเป็น For Last Perfect มันเป็น primer จ้ะ ก่อนที่ว่าจะใช้ มาสคาร่านะ อันนี้ของยี่ห้อ อืม อะไรอะ Max Factor X Make Out Blue Primer นะยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้ซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็สีทาเล็บของ เอช แอนด์ เอ็ม ไกลไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะขยับกล้องมาใกล้ๆนะก่อนดีกว่า เหมือนกล้องมันอยู่ไกลขยับมาใกล้หน่อยแล้ว เออ ก็เป็นสีนี้นะ เป็นสีออก เอ่อ สีนูดของ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้น่าจะประมาณ สี่สิบเก้า หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็เป็นคอลลาเจน คือตอนนี้นะเริ่มกินคอลลาเจนเนาะ อันนี้มันขนาด สามสิบ เอ่อ สามสิบ ห่อ ก็ ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง ก็จะเป็นซองแบบนี้ คือกินชงด้วยกันกับน้ำคาวมากนะ ต้องผสมด้วยกันกับน้ำผลไม้เนาะ ถึงจะกินได้ดีอยู่ อันนั้น สามร้อยห้าสิบ สวิตคราวจ้ะ อ่ะ อันนี้ก็มา มาต่อกันที่ถุงของซาร่าแหละ ทีนี้ ซาร่าโฮมนะ นะก็ได้ อืมเป็นอโรมาแท่งน้ำหอมอ่ะ เออ ที่เอาไว้ในบ้านเนี่ยจากของซาร่า นี่กลิ่นอะไรอ่ะ Light Cotton ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร มันจะมีอยู่ไหมอะบิน อืม เออ ไม่มีน่าจะประมาณร้อยกว่าสิบคราวนะ จำราคาไม่ได้ แล้วก็ยังเป็นที่ Zara Home อยู่จ้า อันนี้เป็น ปลอกหมอนนะ ขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้า ไซส์ปกติ ปลอกหมอนปกติ อันนี้ราคา ห้าสิบเก้า สวิตคราวป้ายแดงเห็นไหม ราคาเต็มอ่ะมัน สองร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งวันก่อนนะซื้อมาแล้ว เอ่อ เนื้อผ้าประมาณเหมือนกัน เป็นผ้าคอตตอนนะว่าแบบนอนสบายมาก ผ้านิ่มมาก แล้วก็ได้มาอีกก็เป็น <coughs> ปลอกผ้าห่มจ้ะ ก็เป็นลายเดียวกันกับปลอกหมอนนะ อันนี้ลดราคาแล้วเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สวิตคราว ไซส์ผ้าห่มเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเนาะ ก็คือเป็นไซส์ใหญ่เลยทีเดียว เพราะเตียงที่เตียงของน้าเนี่ยมันขนาด ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เซน ราคาเต็มเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งน้าดีใจมากเวลาไปเจอของลดราคาแบบแบบนี้นะ คือมันถูกมาก อ่ะ แล้วก็มาที่ถุงของ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ที่น้าไปได้มาเป็นเสื้อลายเสือ คือหาเสื้อลายเสือมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังหาที่ถูกใจไม่ได้ก็พอไปเห็นตัวนี้ถูกใจเลย อันนี้เป็นไซส์ S ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สวิตคราวจ้ะ ประมาณนี้ เป็นเสื้อเชิ้ตนะ ลายเสือไม่ยาวมาก เดี๋ยวได้ไว้ใส่หน้าร้อนนี้เนาะ อ่า แล้วก็ เอ่อ นูดดี้ยีนจ้ะ ตอนนั้นที่ว่าไปเอาท์เลทนานมาแล้ว <laughs> แล้วน้าก็เริ่มใส่เป็นกางเกงเก่าแล้วมั้งเนี่ย อืม ก็ไปได้กางเกงยีนมาสองตัวของนูดดี้นะ เป็นสีเข้มตัวหนึ่งที่เป็นกระดุม เพราะว่าอันเนี้ยเป็นใส่ได้ทั้งสองเพศจะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ แล้วที่น้าได้มาเนี่ยมันไม่มีไซส์น้าที่ความยาวเนาะ เขาก็ตัดขาให้ ที่น้าได้มาเนี่ยมันไซส์ เอว ยี่สิบเก้า ความยาวอยู่ที่ สามสิบสอง แต่ความยาวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทรงนี้ อันนี้เป็นของผู้หญิง เป็นทรงผู้หญิงเนาะ เป็น skinny แต่ว่ามันเป็นผ้าที่ ยืด แล้วก็เป็นเอวสูงเนาะ ซึ่งเขาก็กำลังฮิตๆกันอยู่มั้งตอนนี้นะ ก็ตัวนี้ ไซส์ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เนาะ ความยาว ก็อันนี้เลย สี จืดลงมาหน่อยข้างล่าง ไอ้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้อยู่ที่ตัวละ หกร้อย เนาะ เพราะความที่ว่าเป็น outlet ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น outlet ล่ะ มันอยู่ที่พันกว่า เพราะปกติเวลาน้าซื้อกางเกงยีนให้เดนนิสเนี่ย ของนูตี้นี่แหละ เพราะเห็นว่าเขาใส่สวย ก็จะอยู่ที่พันกว่าๆจ้ะ แล้วก็ เอ่อกางเกงยีนของยี่ห้อเนี้ยนูดี้เนี่ยที่ เพราะว่ามันเป็นของ ที่สวีเดนนี้ใช่ไหมกางเกงยี่ห้อนี้ก็คือเขาจะ เอ่อเขาเรียกว่าไง เขาจะทำการซ่อมให้เราตลอดชีวิตเลยคือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วขาดตรงโน้นตรงนี้กระดุมขาดหรือว่าซิปขาดหรืออะไรเงี้ยเอาไปให้ที่ร้านเขาซ่อมให้ฟรีจ้ะ ก็นั่นแหละตลอดชีวิตเลย ที่เรามีกางเกงยีนตัวนี้โดยที่ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาใบเสร็จไปคือใบเสร็จเราไม่ต้องเก็บก็ได้อย่างเงี้ยจ้ะ เขาก็เขาเห็นแล้วว่ามันเกงกางเกงของยี่ห้อเขาเขาก็ซ่อมให้เลยอะไรเงี้ย แล้วนะก็ได้สั่ง ถุงเท้าของ New Body เนาะ ของยี่ห้อเนี้ยส่วนใหญ่แล้วน่ะ ลูกของเพื่อนๆเด็กนักเรียนเนี่ยจ้ะเขาก็จะเอามา ขายในช่วงที่ว่าคือให้เด็กนักเรียนขายเพื่อที่จะเอาเงินที่ขายได้เนี่ยไปเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ สกูเรียซะเหมือนว่าแบบว่าเอาไปไว้ ทัศนศึกษาเออของเด็กๆหรืออะไรอย่างงี้ อ่านะที่น้าสั่งไปก็เป็น running sock air เนาะก็ถุงเท้าไว้ใส่ ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ ก็มีอยู่สี่คู่สีเขียว สีกรมสีเทาแล้วก็สีดำ อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบสวิตคราว แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นของ New Body ด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นเสื้อ ไซส์ medium ไซส์ M นะจ๊ะ อันนี้อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสวิตคราวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกอย่างที่เขาขายเนี่ยอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อย ห้าสิบสวิตคราวก็คือหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ได้มาเป็นเสื้อนี้ สองตัวจ้ะ เป็นเสื้อกล้ามเนาะสีขาวตัวหนึ่งแล้วก็สีกรมตัวหนึ่ง โอ้ย ฝุ่นผ้า แล้วนะก็ได้สั่งของมาจากโอเลียน เออ เดี๋ยวมาดูกัน โอเลียนที่น้าสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่มาในถุงเดียวกันซะเนาะ อืม มันลดราคาจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็จะเป็นครีมล้างหน้าของเซตาฟิลขนาด สองร้อยสามสิบหกมิลลิลิตร เอ่อ Gentle Skin Cleanser สองขวด อันนี้ลดแล้วเหลือขวดละเท่าไหร่อ่ะ ไม่เห็นบอกว่า บิลอยู่ไหนก็ไม่รู้ เออใบเสร็จอยู่ไหนไม่รู้ แต่ว่าก็ไม่แพง ลดแล้วอะ แล้วก็ เอ่อ Rexona Shower Fresh สองขวดด้วยเหมือนกัน อันนี้นะก็ว่าหอมดีนะนะเคยใช้อยู่ แล้วมันก็แห้งเร็วมาก ติดทนดีด้วย เออ แล้วก็เป็น Moisture Hair Mask สอง สองห่อนะ อันนี้ห่อละ น่าจะสามสิบมั้ง แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ อโรมาเหมือนกัน โอ้ย ของ Weekend Getaway อันนี้นะ อันนี้ลดราคาแล้วน่าจะเหลือ เก้าสิบเก้า ก็ได้ไม้มา แล้วก็ ขวดน่ารักมาก นิดเดียวเลยอะ่ะ เอาเอาเอา ตามนั้น ใส่ยากด้วย ตั้งมัน เดี๋ยวจะได้ใช้เลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างสุดท้ายจากกล่องนี้นะ ก็จะเป็น ครีม day cream ของ Estee Lauder ยี่สิบสี่ Hour Moisture Cream เอส พี เอฟ สิบห้า Day Wear นะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร น้าจำไม่ได้ว่าน้าเคยใช้หรือยัง ก็จะประมาณนี้ จะดมว่าหอมไหม อืม หอมเย็นๆอยู่ หรอกมั้ง แต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะจ๊ะ เพราะว่าของน้ายัง ยังเหลือเยอะอยู่อื่นๆน่ะ อ่า แล้วเราก็มาต่อกันที่สองกล่องสุดท้ายเนาะ กล่องนี้ก็ยังเป็นของโอเลี้ยนอยู่จ้ะ สั่งมาได้สักพักแล้ว อันนี้ได้มาก่อน ส่วนกล่องเมื่อกี้ ได้มาทีหลัง อย่างแรกจากกล่องนี้เนาะ ก็เป็น Food Beauty Treatment Cream ของ Clarins ถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วย ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วอันเนี้ยน้าน้าว่าคือใช้ดีมาก คือน้าเคยซื้อใช้ของเขาแล้วนะ แล้วใช้น้อยมากๆ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้เนาะ เออ น้าเนี่ยชอบนั่งขัดสมาธิเนาะ แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงด้านข้างของเท้าตรงเนี้ยมันก็จะเป็น เป็นด้านๆแข็งๆเนาะ แล้วก็ส้นเท้าเพราะความที่เดินเยอะมันก็จะเป็นแตกหรืออะไรเงี้ย ของ Clarins เนี่ยของเขาใช้ดีจริงๆ ราคาสูงสักหน่อยแต่เราไม่ต้องใช้ ในจำนวนมากเนาะก็ ใช้แค่ประมาณขนาดหนึ่ง บีบออกมาประมาณหนึ่งเซนได้มั้งแล้วก็ ถูๆเนาะแล้วก็ใช้ ทาทั้งสองสองสองเท้าไปเลย แนะนำนะจ๊ะใครที่ส้นเท้าแตกหรือว่าแต่ด้านหรืออะไรเงี้ยใช้ดีแล้วก็ นะได้สั่ง แพ็คมาซะแน่นจ้ะ Age Defense Moisturizer ของ Bulldog นะ อันนี้ของเดนิสเขาซึ่ง น้าว่าใช้ดีก็คือ ให้เขาเสียซื้อใช้ตลอด เพราะเดนิสเนี่ยเขาจะมี รอยย่นที่หน้าผากอะเยอะเออ ซึ่งมันมันก็ไม่ได้ว่าหายไปเลยนะ แต่ว่ามันทำให้ตื้นนั่นแหละ ตื้นลงไปเยอะ อ้าวแล้วก็อีก สอง กล่องสุดท้ายที่ได้มาจากโอเลียนเนาะก็เป็น เอ่ออะไรอันนี้ ของ L'Occitane แล้วกันเป็นเซรั่ม อ่านยากมากนะ ขอไม่อ่านคืออันเนี้ย Overnight Reset Oil in Serum แหม ข้างนี้เป็นภาษาอังกฤษ ข้างนี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกจริงๆ เออ Overnight Reset อันนี้นะ อันนี้น่าจะราคา ห้า หรือเกือบ หกร้อยสวิตคราวขนาด สามสิบมิลลิลิตร จ้ะน้ายังไม่แกะเนาะ เพราะว่าเซรั่มของน้ายังมีอยู่ แล้วก็ เป็น double serum ของ Clarins อันนี้ก็ใช้ดีจริงๆ คือใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็น้าหยุดไปเพื่อใช้อย่างอื่น เพื่อให้หน้าเนี่ยได้ จะไปลองใช้อย่างอื่นๆดูบ้างหรืออะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ขนาด สามสิบมิลลิลิตร จ้ะ ราคาก็น่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย มั้ง จำไม่ได้เนาะ สวิตคราว เออ นั่นแหละ แล้วก็เป็นกล่องสุดท้าย อันนี้เลยจาก Zalando จาก Zalando เนี่ยนะได้มาเป็น เสื้อ แจ็คเก็ตหนัง ที่ไม่ใช่หนังแท้นะ เป็นหนังเทียม เดี๋ยวนะรูดซิปก่อน อันนี้ไซส์ สามสิบหก ของยี่ห้อ Only อันนี้อยู่ตัวที่เท่าไหร่ คือที่เขาให้มาเนี่ยจริงๆแล้วนะเขาใส่ในถุงแล้วก็มีไม้แขวนมาให้ด้วย แต่เพราะว่าน้าลองใส่ไง แล้วน้าก็ขี้เกียจเอากลับไป ใส่ไม้แขวนตาม เหมือนเดิม อันนี้ ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า สวิตคราวจ้ะ ราคาลดแล้วนะ ก็จะเป็นไซส์นี้ เอ้ย ไม่ใช่ไซส์นี้ <laughs> ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ มีกระเป๋าข้างเนาะ ซึ่งเล็กมาก กระเป๋าซิปอันนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่าซิปแท้ๆหรือซิปแบบว่าหลอก อ้าว กระเป๋าจริงๆ เป็นกระเป๋าจริงๆนะ ซึ่งใส่อะไรไม่ได้เลย น่าจะใส่ยาดมกับลิป ลิปมันได้อะไรประมาณนี้ ถือว่าน่ารัก น่ารัก น่ารักอยู่ เดี๋ยวได้ใส่หน้าร้อนนี้เนาะ เท่ๆ น่าใส่ด้วยกันไก่เสื้อไอ้นี่ไง ประมาณนี้ นะ แล้วก็ สุดท้ายเลย ก็เป็นกางเกง อันนี้ของยี่ห้อ Gina Tricot ลดแล้วเหลือที่ สองร้อยห้าสิบสี่ สวิตคราว อันนี้เลยจ้ะ มันจะ มันจะเป็นเหมือนหนังเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่หนังแท้ มันเป็นหนัง เอ่อ หนัง เอ่อ หนังสังเคราะห์นั่นแหละอะ ไม่มี ไม่มีกระเป๋าด้านข้างเนาะ แล้วก็เป็นซิปด้านข้าง แค่นั้นเลย ก็จะประมาณนี้ เอาจ้ะ แล้วก็ หมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว คลิปน้าขออวดมีแค่นี้ เดี๋ยว ถ้าได้อะไรมาใหม่ เดี๋ยวเอาไว้มาอวดใหม่แล้วกัน คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า